อันนี้คือโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันนะครับผมพี่จะบอกกิจกรรมนะวันนี้กิจกรรมวันนี้ก็คือ ZOMBIE ปะทะ Sukuna Heian เสียดายว่า ZOMBIE มีน้อยว่ะมันจะสู้ Sukuna Heian ได้หรือเปล่าวะพวกเองจะสู้กับ Sukuna Heian ไหวไหม skill เดียวก็หายหมดแล้วไหวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอไหวไหวไหมไหวโดยใครที่ฆ่าพี่ได้คนแรกจะได้50 บาทนะใครฆ่าพี่ได้50 บาทเลยโอเคไหม โอเคไหมมึงว่ากูโม้เหรอเดี๋ยวกูจัดการไอ้นี่ก่อนเลยคนแรก ถ้าใครฆ่าพี่ได้ก็คือได้50 บาทไปผมเอา20 Robux เอามึงเอาน้อยจังวะโอ้ยให้50มึงเอา20 Robux กูอย่างชอบเลยวะเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ <laughs> โอเคโอเค ให้ใช้อาณาเขตได้ให้ใช้อาณาเขตได้ใช้ ulti ได้เอาง่าย น่าจะฆ่าได้อยู่หรอกถ้าใช้ ulti ได้ใช่ไหมโอเคเป้าพร้อมไหม ทุกคนรีตัวรีตัว รีตัวเลยรีตัวเลย เอาพร้อมพร้อมเดี๋ยวอย่าเพิ่งกูไปหลบก่อนดิเฮ้ย อยู่เฉยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตามมาอย่าเพิ่งตามมา อย่าเพิ่งตามมาอย่าเพิ่งตามมา ออกมาดิมาดิ โอเค โอเค พร้อมแล้วเริ่มได้เริ่มได้ <laughs> พร้อมแล้วเริ่มได้เริ่มได้ เดี๋ยว มึงคิดว่าจะรอดเหรอ ฮะ ฮะมาดิ มาดิ เปี้ยงไอ้มันขัดพี่ว่ะ ไอ้มันขัดพี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูไปละกูไม่อยู่ละ เฮ้ยกูมันสลับกู เชี่ย นี่ฉลาดว่ะ กูไปละ อ้าวบล็อกได้ว่ะ อ้าวมาดิ มึงมาดิมึงติดอาณาเขตกูแน่กูบอกให้ เปี้ยง <laughs> มาดิมาดิ ไม่อยู่แล้วเว้ย มาดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบล็อกบล็อกเว้ย สวย อุ้ย มาดิ ไม่รอดเชี่ยโดนจับ เอาฟูกายไปกิน นี่ เฮ้ยมันแปลงร่างเป็นอันนี้ได้ไงวะ เฮ้ย โอ้เป็นมโหฬารได้ไงเนี่ย no no อย่าฆ่ากู ไอสัตว์มันเอาโหระกามาฆ่ากูได้ไง no เฮ้ยนี่โกงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย กูโดนจับโยนเชี่ยเกือบตกอ่ะ เฮ้ยมโหฬารเหรอ มาโหฬารเหรอไอ้เหี้ยไม่โดนเฉย เฮ้ยอยู่ไหน ไม่ฟาร์ม ulti เหรอฮะ มึงฟาร์ม ulti กันเหรอ เจอ ฟูกะ ไอ้ <laughs> มาดิวะมาดิวะ กูยิงฟูกะไอ้เจ๋ก็ตายบอกให้ เลือดยังไม่ลดเลยน้องโอ้โห มีแค่นี้เองเหรอ ZOMBIE ฮะแล้ว ZOMBIE มีแค่นี้เองเหรอเฮ้ย ชื่อมันน่ากลัวอย่างไรพวกนี้ มโหรกา มโหรกามหาลาเก บึ้ม เชี่ยมันอันนี้ได้เหรอ นี่ไงกูผ่าโลกโชว์ไปหนึ่งดอก <laughs> มโหรกาแตก <laughs> เฮ้ยใครเล่นฟูกะ เฮ้ยห้ามใช้เฮอินนะเว้ย ห้ามใช้ Sukuna Heian เว้ย พี่ใช้ได้คนเดียวนะครับผมสุดหรอ เอาแล้วใครใช้วะเนี่ยโอ้ยพวกมึงเนี่ย อ้าวแตก แตกหนึ่ง ไปละ เฮ้ยอ้าวไม่โดนเชี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปดิ ไปดิ ฮะไปลงนรกซะ วู้ฮู้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ยังจะโดนอีก เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยจะกลางอาณาเขตได้แล้วนะเว้ย จะกลางอาณาเขตได้แล้วนะ เปี้ยง โดนเปล่า
Hello, motherfucker.
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ยอะไรมึงบล็อกเหรอเฮ้ยมึงบล็อกเหรอ แตก นี่ไง นี่ไงบล็อกเหรอเฮ้ยใครวะนี่ เฮ้ยมึงเข้ามาได้ไงวะ เฮ้ยมึงเดินผ่านอาณาเขตมาได้ไง แหลกหมดบอกให้ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโกง เฮ้ยไอ้นี่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรอ่ะเฮ้ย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 ทำไมมันเป็นงั้นอ่ะ โอ้ยไม่นะอย่าเพิ่ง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 ใจเย็นน้อง ใจเย็นน้อง ใจเย็นน้องมาดินะ เข้ามา เข้ามาดิ เฮ้ยโอ้โหโดนจับสวยแล้วเฮ้ยเอาทำไมมันโดดได้วะ เรียบร้อย นี่โอริโอมึงโดน
Nope.
เฮ้ยโอ้โหไม่โดนเฉย สวยแล้วโอ้โหโดนดูด เฮ้ยยังไม่ตาย เฮ้ย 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 เฮ้ยทำไมมันคอมโบโดดขึ้นกลางอากาศได้วะ เฮ้ยมันโกงปะดิ เฮ้ย เฮ้ย ซิง เชียร์ใครไปก่อน เฮ้ย ตีแตก เฮ้ยอยากโดนเหรอ นี่ไง เฮ้ยฮาคาริ เฮ้ยฮาคาริ ไม่นะฮาคาริ ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครฆ่ากูได้นะนี่ มันไม่มีใครฆ่าพี่ได้นะนี่ ว่าต้องใช้ไอโกโจอ่ะเนาะ ว่าต้องใช้โกโจอ่ะ จะมีใครเก่งเท่าพี่หรือเปล่า เฮ้ยใครฟาร์มมันตีวะ ฟาร์มมันตีทำไมมึงฟาร์มมันตีทำไมเฮ้ยเชี่ยโดดหลบได้วะน้อง หลบได้วะน้อง มาดิ ซิงกูเชื่อ โคตรโกง มาดิมาดิ เอาฟูกะไปกิน มึงฟาร์มดัมมี่เหรอมึงฟาร์มดัมมี่เหรอนี่ หาไม่เจอหาไม่เจอ หาไม่เจอร้องไห้ร้องไห้ กูมาแกล้งเด็กแล้วกูมาแกล้งเด็กแล้วกูมาจัดกิจกรรมนี่ อ๋อฟูกะไป นี่เฮ้ยเชี่ย ไม่โดนหรอกเว้ยสุคุนะปลอม ไอตัวสุคุนะปลอม จะกลางอาณาเขตใส่ใครน้องฮะ เฮ้ย โอ้ยเชี่ยเฮ้ยอันนี้มันเอาจริงว่ะ ฮะเอาจริงเหรออย่าเอาจริงน้องอย่าเอาจริงขอร้อง อย่าเอาจริงครับอย่าเอาจริงครับ เฮ้ยไอ้นี่มันดักมันเนี่ยมันดักเหรอ มันดักเหรอ ดักเหรอน้อง เฮ้ยโอ้โหมันดักซ้ายขวาว่ะ
Yeah, boy. 何？
<laughs> กูหลอกเฉยๆกูหลอกให้มันมาทางเดียวกันเว้ย โอ้ย เฮ้ยมันโมโหมันโมโห มันโมโหกูมันโมโหกูน้อง อย่ามันไม่สามัคคีกันในพวกนี้ เฮ้ยถ้ามันสามัคคีกันมันฆ่าพี่ได้นานแล้วเนี่ย เอ้ แตก เอาหายไปไหนหมดวะ แล้วมันหายไปไหนหมดดิ นี่โอริโอเฮ้ยเชี่ยเคาน์เตอร์ได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยมันเคาน์เตอร์ฟูเก่าเหรอเฮ้ยโกงไปเปล่า มาดิ <laughs> หาดิหาดิหาดิอยู่ไหน อะไรทำอะไรกัน <laughs> ทำอะไรกัน ทำอะไรกันตรงนั้นเนอะมึงฟาร์ม ulti เหรอ เฮ้ยเชี่ยใครกด ulti วะนั่นน่ะ อย่าน้องอย่ากด ulti น้องอย่ากด ulti ใส่พี่ ว้าว บึ้ม เฮ้ยเชี่ยหลบได้ว่ะหลบได้ว่ะ มีเปล่า เฮ้ยโอ้โหโกโจ
虚子紫。
นี่ไงโกโจ เยี่ยมมุราสกิเหรอ ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยไม่โดน จ้ามกดอันตีว่ะ นี่ <laughs> อย่าให้พี่เห็นอันตีดิเฮ้ยเวลากดอันตีนะมึงโดนเฉือนดิ <laughs> ดักหน้าดักหลัง เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่อันตราย เฮ้ย เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว ไอ้ห่าเฮ้ยอันตรายไว้ตัวนี้เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย นี่อะโดน นี่ เดี๋ยวจะรอดเหรอ เดี๋ยวป๊เอาเลยครับไปเลยครับ โอ้โหมึงแย่งกินกันตีดัมมี่เนี่ยนะ แย่งกันตีดัมมี่ทำไมมึงแย่งกันตีดัมมี่ทำไม เฮ้ยเฮ้ย ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ใจเย็นฮาแลนด์ โบะแตกสวย อาณาเข
Surprise, motherfucker.
ต เฮ้ย ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ใจเย็นฮาแลนด์ใจเย็น แตกดิ เลือดเหลืองแล้วเลือดเหลืองแล้ว เชี่ยโคตรโกง เหี้ยมันจะฆ่ากูได้ยังไงวะดิ มันจะฆ่ากูยังไงวะเนี่ย เฮ้ยถ้าไม่ใช่โกโจฆ่าไม่ได้นะกูจะบอกให้ โอ้โหไม่โดนว่ะ ไอ้ไง เฮ้ยชิเกือบ
Nope.
เฮ้ยไม่โดน สวยแล้ว กูสวยแล้ว
Sing, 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 sing.
ไม่โอ้ยโดนขัดอ้าวโน่ เชียฝนเทียม ใช้ฝนเทียม โอ้โห เจ็บเจ็บแต่ไม่ถึงตาย เจ็บแต่ไม่ถึงตายครับน้อง ไม่ไงอุ้ย ไอ้นี่เป็นเคาน์เตอร์อีกแล้ว เอ้ยเจ้าย่าย่า ย่า เกือบตาย ว้าว้า ไหนวะไอ้ตัวสุกุนะเมื่อกี้มันหายไปไหนวะ เฮ้ย นี่บอกแล้วอย่าให้กูเห็นอันติ อย่าให้กูเห็นอันติ อะไร โฟกา เฮ้ย ไม่ใช่เกือบโดนเชี่ย โอ้โห ใจหายแวบ ใจหายแวบ เดี๋ยวพี่พังอาณาเขตให้เดี๋ยวพี่พังอาณาเขตให้1 2 3เปี้ยงเฮ้ย no ไอ้ห่าเอ้ย โอ้กูไม่ตาย กูไม่ตายกูไม่ตาย เรียบร้อย โอเคมีคนฆ่าได้แล้วเมื่อกี้น่ะไอ้น้องบูได้น้องบูได้ไอ้ G-Man 55560น่ะอันนี้ได้ เอาอีกเปล่า เอาอีกไหมไอ้เกมไหม เอาอีกเกมเปล่า เอามา เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอามารวมกันตรงกลางรวมกันตรงกลาง รวมกันตรงกลางรวมกันตรงกลาง เริ่มเลยเริ่มเลย เสียเวลา ไอ้กูเปิดได้ฟูกะเลย หาเล่น หาเล่นหาเล่น อ้าวโดนสวย ขอบใจมาก <laughs> เฮ้ยโอ้ยจ้าจ้า โอ้ยจ้าโอ้โหไปแล้วไปอยู่แล้ว เพื่อ ยอด hitbox โคตรใหญ่อ่ะ กระโดดโคตรสูงเลยว่ะ มาดิหาแล่นมึงมาดิ แตกนะแตกนะจะบอกให้ เฮ้ย โอ้โหไอ้นี่ดัก อ้าวเรียบร้อยกูไม่แตกสวย <laughs> กูไม่โดน กูไม่โดน นี่ใครกดอันติไม่โดน <laughs> ไม่โดนเว้ย เอาเดี๋ยวพี่พังให้เอาเดี๋ยวพังอันติให้เอา วิว เฮ้ยนี่มันอีกแล้วอ่ะ ไปยัง เฮ้ย เอาไอ้นี่อีกแล้ว no no ไม่นะ เรียบร้อยกูแตกแล้วจบ <laughs> ไอตัวเดิมได้อีกแล้ว โอ้ยตัวเดิมได้ว่ะจบแล้วจบแล้วจบแล้ว ไอ้น้องคนนี้ได้นะผมน้องบูได้ 100 บาท อ่ะ จบแล้วกิจกรรมมีแค่นี้นะครับผมขอบคุณน้องๆที่มาร่วมสนุกในกิจกรรมของพี่นะครับผมเจอกันใหม่กิจกรรมหน้า ก็มาดูกันว่าพี่จะมาทำกิจกรรมอะไรนะครับผม